จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะดาโลกูให้มึงลงมาเปิดบอล ดาโล และสิ่งที่กูเห็นมึงทำเนี่ยมึงทำอะไรตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ฮะตัวนี้คือตัว เขาเรียกตัวเปลี่ยนเกมตัวเปลี่ยนเกมที่แท้ทรูนะคือจากที่ดีๆอยู่เนี่ยนะแม่งกูนึกว่าลงมาแล้วแม่งจะดีตัวที่เปลี่ยนลงมากับเชโก้ผมบอกเลยทุกคนไม่ติดและ ผมว่าเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยอยู่แล้วในการเอาเชโก้ลงมาเพราะว่าเราต้องการหน้ามายิงประตูแล้วถูกปะ เราต้องการหน้ามายิงประตูเราต้องการเชโก้มาช่วยยิงประตูให้ทีมเราเราต้องการประตูเราเลยส่งหน้ามาแต่ว่าการที่เราส่งหน้าลงไปเราก็ต้องการตัวที่เปิดบอลนะครับ ให้กับเชโก้ด้วยเราก็เลยส่งดิโอโก้ดาโลลงมาแต่คำถามคือผมถามทุกคนว่าเฮ้ยทุกคนนับได้กี่ลูกครับที่ดาโลเปิดบอลทุกคนนับได้กี่ลูกครับที่ดาโลมันไปแล้วมันได้เปิดบอล หรือเราได้เห็นมันสักลูกหรือเปล่าที่มันเปิดบอลน่ะเราได้เห็นไหมที่มันลงมา เราได้เห็นมันเปิดบอลสักทีไหมเอางี้ดีกว่ากูให้มึงลงมาเปิดบอล ดาโล และสิ่งที่กูเห็นมึงทำเนี่ยมึงทำอะไรมึงลงไปโชว์การเลี้ยงโชว์ skill นะโอเคอะการที่พยายามมุดไปหรือเข้าในกรอบเขตโทษเอาตรงนี้กูไม่ว่าอะไรแต่มึงพยายามที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวมึงไม่พยายามที่จะต่อบอลพยายามที่จะลิงก์แล้วเพื่อที่จะเปิดบอล มึงไม่มีเลย เจ็ดเค เชโก้กูก็ยืนแห้งเลยชิบหายมึงเขาเปลี่ยนให้มึงลงมาเปิดบอลมึงลงมาทำอะไรมึงลงมาทำอะไรแล้วผมเห็นนะแมตช์อื่นผมจำได้นะตอนไม่มีเชโก้เนี่ยกูก็เห็นมึงก็เปิดบอลนะเปิดบอลได้ไม่ใช่ไม่เปิดแล้วเปิดทีเนี่ยเสา7เสา8อ่ะไม่เป็นไรมึงเปิดเสา7เสา8มึงเปิดโด่งเกินหัวชาวบ้านเขาเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวกูเอากองหน้าที่สูงเนี่ย190กว่าเนี่ยมาให้มึงนะมึงจะได้เปิดเนี่ยมึงเปิดโด่งไงอาจจะเข้าหัวเชโก้เพราะเชโก้เนี่ยนะนอกจากมันสูงแล้วมันกระโดดสูงด้วยนะ อ่ะกูก็เอากองหน้ามาให้มึงแล้วดาโลแต่สุดท้ายเนี่ยพอเอากองหน้ามาให้มึงไม่เปิดไหลเวนมึงไม่เปิดบอลล่ะ เท้ามึงไม่เปิดล่ะเขาเปลี่ยนมึงมาแพ็คคู่กับเชโก้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วเขาเอามึงมาเปิดบอลให้เชโก้และสิ่งที่มึงทำมึงทำอะไรไอ้ห่ามีแต่เลี้ยงอย่างเดียวเลยเลี้ยงอยู่นั่นน่ะนะมึงแค่ฝากบอลไปที่เอ็มโบโมแล้วให้โบโมแทงต่อให้มึงก็เปิดบอลมันมีแค่นั้นเองมึงไม่ทำวะพยายามจะเอาบอลพาไปเองอะไรของแม่งก็ไม่รู้โชว์ skill อยู่นั่นน่ะโอ้โหและลูกประตูที่เสียนะกูถามจริงมึง turn บอลเนี่ยมึงจะต้องม้วนตัวทำไมมึงจะต้องม้วนตัวทำไมมึงรับแบบธรรมดา basic ก็ได้มึงโชว์อะไรมึงมาเล่นเอาโชว์อะไร ฮะมึงโชว์เอาอะไรบอลมึงขาดแล้วเหรอมึงนำเขาแค่เม็ดเดียวอยู่เลยแล้วดูแม่งจังหวะแม่ง turn บอลดูแม่ง turn แม่งไม่มองเลยไปอยู่แม่งพลิกมาดื้อๆเลยแล้วสุดท้ายโดนเขาตัดแล้วกลายแมนยูเนี่ยเสียบอลจังหวะนั้นกลายเป็นแมนยูโดน cross เข้ามาแล้วเสียประตูเสียบอลจากมันนะที่เราเสียประตูเนี่ยเสียบอลจากมันนะลงมาเนี่ยไม่ช่วยพวกกูไม่ว่านะไม่ช่วยเกมรุกไม่ว่ามึงเสือกทำเสียเกมรับอีกไอชิบหายจังหวะนรกเนี่ยมึงขยันจริงๆเลยขยันทำจริงๆเลยเนี่ยนะมึงขยันเหลือเกินกูเหนื่อยจะด่ากับมึงแล้วนะดาโลกูด่ามึงตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วกูด่าแม่งทั้งปีปีนี้มึงเอาอีกแล้วเหรอมึงจะเอาเท่เอาหล่ออะไรวะมึง turn บอลแบบนั้นมึงจะเอาเท่เอาหล่ออะไรวะ มึงรับบอลแล้วมึงมองก่อนดิว่ามีใครมาวะมีคู่ต่อสู้มาข้างหลังหรือเปล่าหรือมึงมองก่อนรับก็ได้ถ้านักเตะที่เก่งมันจะมองก่อนรับครับไม่รับบอลก่อนแล้วมองอ่ะผมจะพูดให้นะครับว่านักเตะ world class นะครับ นักเตะ world class เนี่ย เวลาที่เขาจะรับบอลเขาต้องสแกนก่อน ว่าเพื่อนร่วมทีมอยู่ไหนคู่ต่อสู้อยู่ไหนก่อนที่จะรับบอลอันนี้คือนักเตะ world class แต่ถ้านักเตะที่ระดับแบบกลางๆปกติอ่ะจะรับบอลก่อนแล้วค่อยมองว่าเพื่อนอยู่ไหนคู่ต่อสู้อยู่ไหนอ่ะรับบอลไว้ก่อนแล้วค่อยมองอันนี้คือนักเตะกลางๆ แต่นักเตะที่แม่งแบบกากๆกันนะเอากูใช้คำนี้เลยมึงไม่สแกนก่อนกูไม่ว่าเพราะกูไม่หวังว่ามึงจะเป็น world class อยู่แล้วนะกูไม่หวังว่ามึงจะเป็น world class อยู่แล้วดาโลนะ แต่มึงเป็นนักเตะระดับแบบกลางๆก็ได้ที่มึงรับบอลก่อนนะแล้วมึงอ่ะค่อยมองก็ได้ว่า มีคู่ต่อสู้มาหรือเปล่ามีเพื่อนร่วมทีมกูอยู่ไหน แต่นี่มึงเลือกเล่นจะโชว์เอาหล่ออะไรของมึงก็ไม่รู้มึงไม่มองเลย ไม่มองไม่ว่ารับบอลมึงก็ไม่รับบอลก่อนแล้วมองเลยนะมึงรับมึง turn เลยโอ้เอาหล่อเลย turn เลยหมุนม้วนตัว turn โอ้โหเย็ดโดแล้วสุดท้ายโดนเขาฉกเสียประตู เย็ดแค่พอกูมานั่งดูอีกรอบกูยิ่งโมโหเลยแบบมึงเกมรุกมึงไม่ช่วยไม่พอมึงมาทำเสียเกมรับอีกมึงไม่ต้องโชว์ skill มึงไม่ต้องโชว์เทพอะไรหรอกมึงเล่นตามมึงเล่นธรรมดาก็พอมึงเล่นปกติเหมือนชาวบ้านให้ดีอ่ะก่อนที่มันโชว์เหนือหาเหวเลยมึงนะมึงเล่นธรรมดาให้ดีก่อน แล้วมึงอยากจะโชว์เหนือโชว์อะไรเนี่ยมึงดูสกอร์ก่อนว่าเฮ้ยมันขาดหรือยังอ่ะสัก 2-3 เม็ดเนี่ยอ่ะมึงค่อยโชว์ไอชิบหายนี่สกอร์แค่เม็ดเดียวมึงโชว์เอาอะไรโอ้โหมึงโชว์เอาอะไรของมึงวะถ้ากูรู้ว่ามึงเล่นอย่างนี้นะแล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าพี่เจ๋งรู้ว่ามึงเล่นลงมาแล้วมึงไม่ทำตามที่กูบอกให้กูที่กูสั่งนะกูให้มึงลงไปเปิดบอลให้เชโก้นะเชโก้แม่งยืนเหงาเลยเมื่อไหร่มึงจะเปิดให้กูสักทีถ้ากูรู้ว่ามึงเล่นอย่างนี้นะดาโลกูใช้อามาต่อดีกว่าไอชิบหายโอ้โห อามัดกูว่าเล่นต่ำมาตรฐานแล้วนะโอเคแม่งไม่ใช่ฟอร์แม่งเลยอ่ะเราเข้าใจที่เปลี่ยนดาโลลงมาอาจจะเอาลูก cross บอลอ่ะเพราะว่าเราอาจจะไม่เอาลูก cut in แล้วนะเพราะอามัดอาจจะเงียบนะเพราะอามัดกับดาโลมันจะเล่นคนละแบบนะอย่างอามัดลงมาเนี่ยมันจะ combo กับเอมโมเพื่อ cut in เข้าด้านในนะโอเคเราไม่ใช้ลูก cut in อ่ะไหนลองลูก cross ดูซิเพราะว่าดาโลถ้าลงไปมันก็น่าจะเป็นในการที่แนวเปิดบอล แต่คำถามคือมึงลงไปอ่ะ กูไม่เห็นมึงเปิดบอลสักลูก มึงลงไปทำไมแล้วลงนะ ไม่ได้ลงแบบโอ้โห ท้ายเกมนะไม่ใช่มึงลงมาตั้งแต่นาที52อ่ะคิดดูดิมีเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะ30กว่านาทีอ่ะไม่มีมึงเปิดบอลเลยสักลูกเหลือจะเชื่อ คุณพระไม่เห็นมึงเปิดบอลสักลูกเลยแล้วเชโก้กูอารมณ์แบบน้องมันคงคิดแบบเมื่อไหร่พี่ดาโลจะเปิดบอลให้ผมสักทีครับเมื่อไหร่ครับผมรออยู่ครับพี่ ผมวิ่งเติมเข้ากรอบเขตโทษก็แล้ววิ่งก็แล้วตีรถเปล่าบ่อยมากแล้ว คืออะไรไอ้ดอกูก็มึนนะมึงก็เห็นอยู่ว่ากองหน้าลงมาแล้วมึงก็เข้าขอบเขตโทษบ่อยๆ cut back ตบ cross บ่อยๆสิวะแม่ไอ้นี่กันมัวแต่เคาะอยู่นั่นน่ะนะแต่ไอเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะเพราะโอเคโค้ชอาจจะไม่ได้สั่งแต่ดาโลเนี่ยไอเนี่ยหน้าด่าเพราะมึงลงมาพร้อมเชโก้มันชัดเจนอยู่ว่ามึงต้องลงมาเปิดบอลให้น้องมันแต่คำถามคือมึงไม่เปิดให้น้องมันสักลูกเลยจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะดาโลมึงเน้นเอาเท่เอาหล่ออย่างเดียวเลยมึงไม่สนเลยว่าแบบเฮ้ยกองหน้าตัวใหญ่ๆเนี่ยมึง common sense มากๆเลยเว้ยการที่เราลงไปพร้อมกับกองหน้าตัวใหญ่ๆเนี่ยแล้วหน้าที่มึงคือต้องทำอะไรเฮ้ย คนแม่งไม่เตะบอลแม่งยังรู้เลยเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าคนไม่เตะบอลเตะบอลไม่เป็นแม่งดูแม่งยังรู้เลยว่ามึงลงไปมึงต้องทำอะไรดาโลมึงไม่มีเปิดบอลให้น้องมันซักแอะเลยมึงลงไปโชว์เท่เอาหล่อนะใช้ skill เลี้ยงอยู่นั่นน่ะอะไรของแม่งก็ไม่รู้แล้วก็ไปเสียบอลหน้าโกนะครับด้านข้างกลายเป็นเสียประตูไป turn บอลอะไรน่ะนะโดนเขาตัดชิบหายเกมรุกไม่ช่วยไม่พอเกมรับมึงเสือกพลาดให้ทีมเสียประตูอีกก็น่าโมโหเลยด่าแม่งทุกโอ้โหกูเหนื่อยจะด่ามึงแล้วอ่ะดาโลกูพุ่งตรงนะกูเหนื่อยจะด่ามึงแล้วอ่ะจริงๆนะขายกันเถอะว่ะมันได้แค่นี้อ่ะแม่งเหมือนระเบิดเวลาเลยชิบหายวันไหนเล่นดีอ่ะก็ดีวันไหนเล่นส้นตีนก็ส้นตีนแบบเมื่อคืนเลย นะจังหวะนรกเพียบเลยอะไรของแม่งก็ไม่รู้ไอ้ตัวนี้ก็เจ็บไม่รู้เวลานะแม่งเอ้ยกูไม่อยากใช้เลยดาโลเนี่ยอ่ะยังเหลือเรายังเหลือบังอุยอยู่อีกคนนึงไอ้ดาโลเนี่ยผมขอร้องนะพี่เจ๋งนะขอร้องครับถ้าบังอุยกลับมานะ ไอ้ห่าเนี่ยเอาไปนั่งยาวๆเลยนะไอ้ดาโลเนี่ย แล้วเดี๋ยวพี่จะซวยถ้าพี่มัวแต่ใช้มันอ่ะเดี๋ยวพี่จะซวยเดี๋ยวพี่จะโดนเด้งไม่รู้เรื่องแม่ง ไม่รู้มานั่งวัดดวงว่าวันไหนแม่งจะจังหวะนรกหรือเปล่าตอนไหนก็ไม่รู้มานั่งวัดดวงกับมันนะเดี๋ยวพี่จะซวยพี่เจ๋ง นะเหมือนเกมเนี้ยเกมฟูแล่ม นำ1-0อยู่ดีมาเจอจังหวะนรกของมันอะ มาเทิงบอลโชว์เทพอะไรไม่รู้นะแล้วโดนเขาตัดนะเสียประตูนะดังนั้นเนี่ยบางอุยเมื่อไหร่จะหายก็ไม่รู้เดี๋ยวไปเช็คอาการหน่อยนี่เดี๋ยวพี่ไปดูเช็คอาการนี่ว่าเมื่อไหร่จะหายวะอย่างน้อยเนี่ยอะถ้าอามัดโอเคอามัดเล่นแนว cut in นะอะถ้ามันไม่ work ต้องการตัว cross ก็ขอเป็นบางอุยเป็นมัสลาอุยนะไอดาโลเนี่ยกูไม่เอาแล้วนะกูเหนื่อยจะด่าแล้วเนี่ยแล้วเราเสียประตูเนี่ย2เกมความผิดพลาดส่วนบุคคลทั้ง2เกมเลยไม่น่าโมโหไงนะขอร้องนะพี่เจ๋งนะถ้าพี่เจ๋งอยากจะเป็นโค้ชแมนยูต่อคุมแมนยูต่อนะถ้าบางอุยมานะอย่าหาได้ใช้มันนะดาโลเนี่ยเก็บแม่งไว้ข้างสนามเลยปีหน้าขายทิ้งกูให้มึงลงมาเปิดบอล ดาโล จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะดาโล